Manager พงษาอุดมค่ะ ภายใต้สายงานเพชรเดนลพัฒสาทนศรีราชค่ะ
รู้ว่าวันที่เท่าไหร่นะ
และซุปเปอร์เพชรเดนท่านตะวันฉายวีรพันธ์ค่ะ วันนี้ชูก็ได้รับเกียรติมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงค่ะ อาชีพชูก็เป็นแม่ค้าขายหมูมาก็สิบกว่าปีนะ ก็ได้เจอปัญหาสุขภาพ ทำงานหนัก
คนเลือกอยู่นะคะ
มากก็ได้เจอปัญหาสุขภาพ ป่วยเจ็ดโรค พอป่วยเจ็ดโรคก็มีโรคอะไรมั่งก็กรดไหลย้อนโรคกระเพาะปวดเข่านิ้วล็อกโรคหอบก็เป็นนิ่วในถุงน้ำดีโรคที่ร้ายก็คือ เนื้องอกที่มดลูก ก็ได้ดูแลกับหมอหลวงมาก็ประมาณสี่ห้าปีนะจากเซนหนึ่งก็ดูแลกับหมอหลวงมาจนขึ้นมาเป็น หกจุดห้า จนหมอบอกว่าค่าใช้จ่ายก็แพงมากสองโรคนิ่วถุงน้ำดีเป็นนิ่วในถุงน้ำดีกับมดลูกต้องใช้เงินผ่าตัดถึงสามแสน แล้ววันหนึ่งก็ได้กลับมาอยู่บ้านก็วันหนึ่งก็ออกไปหาเพื่อน ก็ไปเจอเพื่อน ก็ทักทายเพื่อนก็ทักทายเอาหายไปไหนมาถ้านานจังเลยก็บอกโอ้ยตอนนี้ก็ป่วย หลายโรคเหลือเกินก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยเขาก็บอกโอ้ยป่วยเป็นโรคอะไรเราก็บอกนะว่าเออตั้งเจ็ดโรค เขาก็เลยบอกว่าโอ้ย เคยทานยาน้ำสมุนไพรจีนหยงหึงไหมก็บอกไม่เคยทานเออก็บอกว่าโอ้ยถ้าเป็นสมุนไพรอ่ะชูทานมามากมายแล้วทุกยี่ห้อทานแล้วก็ไม่เห็นดีเลยก็บอกแล้วเคยทานยาน้ำสมุนไพรจีนหยงหึงไหมก็บอกยังไม่เคยทานแต่เขาบอกเขาไม่รู้ข้อมูลนะคะ เออแต่พอดีบังเอิญนะพงษาเขาก็ขับรถมาแล้วก็ก็มาทานข้าวเที่ยงกันที่นั่น แล้วพอดีเขาบอกโอ้ยนู่นคนให้ข้อมูลมาแล้วก็ก็ว่าอย่างนี้นะก็ลงมาก็ได้ฟังข้อมูล ก็ได้ฟังข้อมูลกับ ท่านพงษาแหละก็ฟังข้อมูลเขาก็ว่าบอกว่าเขาก็ถามว่าเราว่าเป็นโรคอะไรนะ เราก็เล่าอาการให้เขาฟังว่าเจ็ดโรคอ่ะเขาบอกว่าโอ้ยเจ็ดโรคเนี่ยยาผมมาดูแลได้ ก็ไม่เคยเชื่อนะว่ายาสมุนไพรจีนหยงเหิงเนี่ยเราก็ไม่เคยเชื่อเพราะว่าทานตัวอื่นมาก็มากมายแล้วมันก็ไม่เชื่อแต่ความรำคาญไงก็เลยถามเขาว่า แล้วยา ของคุณขวดละเท่าไหร่เขาบอกว่าถ้าเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนะถ้าเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทก็สี่ร้อยห้าสิบแต่ถ้าซื้อตอนนั้นก็สมัยนั้นก็เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็เลยบอกเอาถ้าเป็นหุ้นส่วนแล้วใช้อะไรมั่งก็บอกใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็เลยไปเอาบัตรประชาชนมาก็มาเป็นหุ้นส่วนกับเขาก็ได้เอายาขวดเล็กนั่นแหละไปทาน พอทานยาขวดเล็กหมดอะรู้สึกว่าอาการนิ้วล็อกอะอาการนิ้วล็อกก็ดีขึ้น แล้วก็เลยโทรหาพงษาว่าถามเขาว่ายาขวดใหญ่อะขวดละเท่าไหร่ เขาก็เลยบอกว่าขวดละสองพันเก้าก็เลยบอกให้เอามาให้หนึ่งขวด ก็ได้ทานทานยา หมด หมดไปครึ่งขวดกว่าๆนะโอ้ยรู้สึกว่ามันปวด ปวดมากปวดไปทั้งตัวเลยเออปวดไปจนปวดจนทนไม่ไหวอ่ะเข้าโรงพยาบาลก็ไปนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณสี่ห้าคืน ไปนอนโรงพยาบาลจนอาการดีขึ้นก็ออกมาพอออกมาก็ออกไปทานข้าวที่เดิมอีกแล้วก็พงษาเขาก็มาพอดีเขาก็บอกว่าเอาได้ข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลบอกใช่ทานยาตัวเองอะไรปวดเกือบตายเราก็ว่าอย่างนี้นะ แล้วเขาก็เล่าข้อมูลให้ฟังเขาก็บอกว่ายาหมอหลวงอ่ะกินแล้วเวลาทานเข้าไปน่ะเออมันจะหายปวดแต่ยาของผมเนี่ยเวลาทานเข้าไปนี่มันจะขับออกมันจะปวดแต่เราก็ต้องใช้พารากินนะเราได้ฟังข้อมูลตรงนี้ก็กลับไปบ้านกลับไปก็ไปทานต่อ พอไปทานต่อได้ประมาณหกเจ็ดวันอาการเดิม เกิดขึ้นอีกแล้วโอ้ยปวด ปวดตั้งแต่หกโมงเย็นน่ะคิดดูปวดตั้งแต่หกโมงเย็นจนเรื่อยมาปวดแรงขึ้นแรงขึ้นจนกระทั่งเกือบเที่ยงคืนเลยก็โทรไปหาพงษาว่าพอเขารับสายปุ๊บก็โอ้โห บอกมาว่าอุ้ยยาอะไรวะเอามาให้ทานที่ไหนจะตายหาทุกรอบเลยยาอะไรไม่รู้เขาบอกว่าเจ๊เจ๊เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนไม่ฟังแล้วดูก็วางโทรศัพท์เลยมันปวดมากวางโทรศัพท์แล้วก็นอนต่อกว่า จะถึงเช้าอ่ะคิดดูว่ามันปวดทรมานขนาดไหนนะก็เลยโทรไปหาลูก บอกกับลูกว่า พาแม่ไปหาหมอเนี่ยแม่นะเป็นโรคเดิมขึ้นมาแล้วปวดท้องไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนอ่ะ ลูกก็ถามขึ้นมาคำว่าแม่ทานยาตัวนั้นต่อหรือเปล่าก็บอกว่าทานบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ทานยาตัวนั้นอ่ะเออทานที่ไหนแม่ก็จะตายทุกรอบเลยก็เลยบอกแม่ทานไปแล้วก็มาพาแม่ไปหาหมอก็บอกรอก่อน เดี๋ยวจะไปส่งหมูแล้วเดี๋ยวจะพาแม่ไปหาหมอ แค่ลูกพูดแค่นั้นเราก็ตัวลุกขึ้น ลุกขึ้นจากที่นอนพอลุกขึ้นหน้ามืด หน้ามืดเอ๊ะทำยังไงก็ก่อหัวเตียงยืนพักหนึ่งพอยืนอยู่พัก เหมือนอะไรมันไหลพวดไหลพวดออกมาเราก็อุ้ยมองไปเลือด เต็มไปหมดเลยก็เรียกหลานบอกว่าหลานพาเข้าห้องน้ำพอเข้าไปนั่งในห้องน้ำเชื่อไหมมองลงไปในโถส้วมเลือดเนี่ยเป็นครึ่งโถส้วมเลยมันออกมาเป็นลิ่มเป็นลิ่มอย่างนี้นะเราคิดในใจคิดอย่างเดียวนะว่ากูคราวนี้ ต้องตายแน่นอนเลยนึกถึงพี่ชายคนที่เป็นมะเร็งแล้วเขาก็ถ่ายออกเลือดอย่างนั้นนะสามวันเขาก็เสียชีวิตก็คิดว่าตัวเองนี่ไม่รอดแล้วหลานสาวก็พาขึ้นมานอนบนที่นอนต่อ แล้วพออยู่สักพักหนึ่งลูกก็มาเรียกแม่แม่ไปหาหมอพอลืมตาขึ้นมาดูลูกรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเหมือนว่าจากที่หน้ามืดรู้สึกว่ามันดีขึ้นก็เลยบอกลูกบอกว่าแม่ขอนอนต่อนะเดี๋ยวค่อยไปรอบเย็น พอรอบเย็นลูกมาเรียกพอมาเรียกลูกมาเรียกก็รู้สึกว่าพอตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งรู้สึกว่าตัวก็มันเบาไปหมดเลยนะ ตัวนี่เบาเบาหมดก็เลยบอกกับลูกว่าเดี๋ยวแม่ขอนอนแค่แม่ขอนอนต่อ ก็นอนต่อไปถึงเช้าพอถึงเช้ารู้สึกว่าขึ้นมานี่ตัวเบาแต่เลือดนี่เชื่อไหมโอ้โหผ้าอนามัยวันละสิบแผ่นนะไม่อยู่เลย เชื่อไหมแต่มันจะมาอยู่แค่สามวันพอเข้าวันที่สี่อ่ะลุกขึ้นมาผ้าอนามัยเลือดไม่มีติดเลย ก็ตอนนั้นก็เลยกินต่อเนื่อง พอรู้อย่างนี้ก็กินต่อเนื่องมาเลยกินต่อเนื่องมาประมาณห้าหกวันแล้วแล้วก็พงษาก็ก็ติดตามก็ก็มาตามมาถึงบ้านเป็นยังไงมั่งเจ๊อะไรก็บอกว่าเอออาการดีขึ้น ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออชวนไปสาขาระยองเขาบอกว่าไปสาขาระยองไหมมีผู้สำเร็จมีผู้สำเร็จมาที่สาขาระยองแล้วก็เป็นโรคมะเร็งด้วยบอกไม่ไปหรอกก็บอกไปหน่อยนะเออเขาเคี่ยวเคี่ยวก็ไปไปก็ไปนั่งหลับนะไปนั่งหลับคนนู้นพูดคนนี้พูดก็ไปนั่งหลับเออแล้วพอได้ยินเสียงอาจารย์ในรัฐขึ้นไปแค่นั้นอ่ะอาจารย์ในรัฐขึ้นไปว่าโอ้ยนมแกเน่าอย่างนั้นได้ยินแค่ตรงนี้อ่ะเหมือนตานี่สว่างขึ้นมาเลยก็ลุกมือลุกยกมือขึ้นอย่างนี้เลยก็ถามอาจารย์และหนูอ่ะเป็นเอ่อเนื้องอกที่มดลูกอ่ะหนูเป็นเนื้องอกที่มดลูกอ่ะทานยังไงหายอาจารย์บอกแล้วตอนนี้ทานยังไงก็บอกทานไปเกือบ ห้าซีซีหรือว่าครึ่งเป๊กอะไรอย่างเงี้ย บอกว่า ทานแบบที่ ทานล้างผลาญนะเคยทานไหม บอกไม่เคยทานค่ะเพราะว่ายังไม่เคยเข้ามาเรียนรู้เลยไม่ได้รู้เรื่องเลยก็เขาบอกว่าทานเต็มเป๊กเต็มเป๊ก อ่าทานวันละสี่เป๊ก ฉันก็ได้ฟังอาจารย์กลับไปบ้านทานทานอย่างที่อาจารย์บอกอ่าอาทิตย์หนึ่งหนึ่งขวดอาทิตย์หนึ่งหนึ่งขวด ไปสามอาทิตย์พอวันที่สองหมอนัดพอหมอนัดครูก็ไปตามหมอนัดนะก็บอกกับหมอว่าให้สาวมดลูก พอสาวมดลูกหมอก็บอกว่าเนื้องอกเธอลดไปเซนกว่าโอ้ยคิดในใจว่ายาตัวนี้ต้องตอบโจทย์กับเราแน่เออยาตัวนี้ต้องตอบโจทย์กับเราแน่ก็ทานต่อเนื่องจนกระทั่งหกเดือนหกเดือนไปหมอก็บอกว่าลดพอทานไปถึงปีหมอก็บอกว่าลดลงจนได้ปีกับสองเดือนหมอบอกว่าต่อไปเนี่ยเอ่อหนึ่งปีค่อยมาหาหาหมออีกรอบหนึ่งก็แล้วพอ ตั้งแต่นั้นนะมีคนมาถามยืนขายหมูนี่มีคนมาถามโอ้ยคนโอ้ยทำไมเจ๊ชูแลหน้าตาดีขึ้นชูก็เลยทีนี้ก็แนะนำแนะนำบอกต่อบอกคนนู้นคนนี้บอกแนะนำต่อไป จนว่า คนนู้นก็ดีขึ้นคนนี้ก็ดีขึ้นเออแล้วอยู่มาวันหนึ่งเชื่อไหม อ่าก็ไม่เคยคิด อยู่มาวันหนึ่งน้องสาวโทรขึ้นมาพ่อป่วยหนัก พ่อป่วยหนักก็โอ้ยลงลงไปก็ไม่คิดไม่เคยคิดนะนะ ว่าจะเอายาสมุนไพรตัวนี้ไปให้พ่อกิน พอไปถึงเห็นอาการพ่อโอ้โหพ่อไม่ได้ลืนหูลืนตาเลย คิดดูพ่อไม่ได้ลืนก็นั่ง มองพ่อแล้วก็นึกถึง ทีนี้เราก็นึกถึงอาจารย์ในรัฐนะว่าเอออยู่ในสายเอออะไรน้ำเกลืออยู่ในสายก็อาการก็ดีขึ้น ชูก็ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เอายานั่นนะ เอาใส่สลิงแล้วก็ใส่ให้พ่อใส่ปากให้พ่อทาน ใส่ขึ้นใส่ใส่ใส่จนทานมั่งไม่ได้ทานมั่งอ่ะ แล้วเราก็ จนอาการเจ็ดวันพ่อน้ำตานี่ไหลออกมาอุ้ยพ่อเราต้องดีขึ้นก็ให้ทานทานต่อเนื่องจนพ่อลืมตาขึ้นมาดูลูกเต้าได้โอ้ยสุดยอดจริงๆยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงเนี่ย มันดูแลได้จริงๆจนว่าพ่ออยู่จนกระทั่งอยู่กับพ่อจนเดือนนึงแล้วก็กลับลงมาระยองอีกพอมาทางระยองเชื่อไหมลูกป่วยอีกลูกเข้าโรงพยาบาลอีกลูกสาวเข้าโรงพยาบาลอีกก็ ไปตรวจหมอบอกว่าเป็นโรคภูมิแพ้ พอกลับมาบ้านหมอให้กลับมาบ้านก็บังคับให้ลูกกินเลยบอกลูกทั้งๆที่ลูกไม่ชอบมันอ่ะบังคับให้ลูกบอกลูกกินเลยกินเลยกินเข้าไปเลยยาตัวนี้มันต้องช่วยได้ พอกินได้สามวันเชื่อไหมโอ้โห ผื่นขึ้นหมดทั้งตัวลูกร้องแม่หนูไม่เอาแล้วหนูไม่เอาแล้ว ก็บอกว่าให้ทานไปเลย พออยู่ได้ประมาณสามวัน ผิวไอ้ผิวที่ว่ามันเกิดเป็นเม็ดเป็นผื่นขึ้นมานั่นน่ะมันก็ดีขึ้น แล้วอยู่จนมากระทั่งวิกฤตทีนี้โควิดระบาดหนักติด ประเทศไทยเราติดอันดับหนึ่งขึ้นมาอีกโอ้โหทีนี้หนัก ก็มาเจอลูกชายลูกชาย โทรมาหาแม่ เรียกแม่เสียงหลงเลยแม่เรียกแม่เงี้ยเราก็คิดว่าเออลูกชายเรียกทำไม มีอะไรลูกแม่ หนูติดโควิดติดมาจากไหนลูก ก็หนูไปเชียงใหม่มาไงโอ้ยตอนนี้คิดอย่างเดียวว่าโหชีวิตแม่รอดมาด้วยเจ็ดโรคแม่ต้องจะมาตายกับโรคโควิดนี่อีกใช่ไหม คิดอยู่นะว่าต้องมาตายกับโรคโควิดอีกแน่เลยโอ้ยพอเช้าปุ๊บหมอเรียกตัวทั้งครอบครัวไปเช็คร่างกายแล้วก็มานอนอยู่อีกคืนนอนไม่หลับนอนยังไงก็นอนไม่หลับโอ้โหทีนี้มันไม่รอดแน่ๆบ้านเราทำไมมันจะเกิดอะไรขนาดนี้วะเกิดแต่เรื่องร้ายๆขนาดนี้วะ พออีกวันหนึ่งหมอส่ง เอ่อส่งผลมาให้ดูนะก็ไม่ดูใครเลยจับถึงก็หาชื่อแต่เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดูนิยมนิ่มน้อยก่อนเพื่อนเลยโอ้ยพอเห็นว่านิยมนิ่มน้อยผลลบโอ้โหบนคุกมาสุดๆเลยดีใจจนว่าโหไม่รู้จะดีใจจะเคลียร์ไปหาไปหาหลานอ้าวไปดูหลานหลานก็คิดดูว่าประมาณก็ ได้ขวบกว่าๆน่ะแล้วคิดดูว่าเขาอยู่กับป้าป๊าเขาอะเขาก็จุ๊บปากป้าป๊าเขาตลอดเออเขาก็จุ๊บปากป้าป๊าป้าป๊าคอยแล้วป้าป๊าอยู่นั่นคิดดูพอไปดูหลานหลานก็ไม่ ผ่อนล็อก ผ่อนลับหมดล็อกหมดเลยเมียก็ผ่อนล็อกออกหมดเลยทีนี้ก็เลยโทรไปหาลูก ว่าแม่น่ะผ่อนล็อกทั้งทั้งบ้านเลยแล้วเลยก็ถามลูกว่าลูกจะทานยาน้ำสมุนไพรจีนอย่างเหงไหมรีบเอามาเลยแม่จากที่ลูกบอกว่าไม่กินนะแต่เชื่อไหมยานี่มันสุดยอดขนาดไหนคนอื่นเขาอยู่เป็นเดือนแต่ลูกชูอยู่แค่สิบกว่าวันออกมาออกมาที่ร้านค้าเชื่อไหมพอออกมาร้านค้าโอ้ยลงจากรถนี่คนปรูงขึ้นรถหมดเลยคนมันไม่กล้ากลัวเขากลัวสมัยนั้นโอ้ยที่ว่าเป็นแรกๆอ่ะเขากลัวกันอย่างมากเลยอ่ะเออเป็นโควิดเนี่ยโอ้ยต้องกระจายขึ้นรถกันหมดเลย คิดดูว่าแล้วทีหลังโอ้ยพอว่ามันรอดจากตรงนี้นะมีแต่คนถามถามว่าโอ้ยทำไมถึงไม่ติดบอกใช้ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงหึงนี่ค่ะทานกันทั้งบ้านเลยแล้วก็ฉันทีนี้ก็เข้าไปเรียนรู้เออเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ทำงานทำงานต่อเนื่องแล้วก็ ทำไงอ่ะ ก็ พอทำงานต่อเนื่องมีรายได้พอมีรายได้มีรายได้มาก็ไม่เคยคิดนะว่าเออสุขภาพดีแล้วรายได้จากบริษัทจอยแอนคอยจะได้ขนาดนี้ก็ไม่เคยคิด วันนั้นเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ลงที่ระยองใช่ไหมก็เลยเออทำร้านหมูก็โอ้ยพอ สามร้านเปิดร้านสามร้านอะคิดดูพอเปิด แต่ละร้านเอา เราก็จ่ายลูกน้องหมดจนว่าอืมตังก็ไม่ค่อยมีก็เลยบอกกับลูกว่าแม่เคยมีตังอยู่ในธนาคารเจ็ดหมื่นให้ไปดูให้หน่อยแม่จะเอามาซื้อยาปิดโปกิน พอไปลูกโทรมาบอกว่าแม่ แม่บอกว่ามีเจ็ดหมื่นที่ไหนนะตังมันมีต้องสองแสนกว่าโอ้ยคิดเนี่ยบอกกับลูกว่าใครจะโอนผิดนะลูกไม่มีใครโอนผิดแม่มันมีจริงๆโอ้ยก็เลยปรึกษาถามไปหา upline ถามไปหาพงษาเขาก็บอกว่ารายได้มาจากนี้พอรู้สึกว่าโอ้ยรายได้มาเข้าแบบนี้โอ้ยร่างกายที่เราจะต้องหมดสองแสนสามแสนแต่เราหมดแค่ยาสิบห้าโกมันมีรายได้ ร่างกายก็ดีมีรายได้ขนาดนี้ใช่ไหมมีรายได้เยอะก็มาขนาดนี้ทีนี้ก็คุยแล้วก็พาทีมงานพาทีมงานนัด training แล้วก็ออกทำงานพื้นฐานออกทำงานพื้นฐานแล้วก็ เรียนรู้พอเข้าไปเรียนรู้เรียนรู้เราก็ทำโปรทำโปร ทำโปรติดโปรซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งก็ไปเที่ยวพอไปเที่ยวรู้สึกว่าโหย เราขายหมูมาสิบปียี่สิบปีไม่เคยได้มีโหยมันรู้สึกว่า พอได้เที่ยวทีนี้ก็ออกไปเที่ยวแล้วรู้สึกว่าหืมบริษัทของเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยบริษัท Joy and Coin นี่โหยสุขภาพดี แล้วก็ยังมีรายได้อีก ทีนี้แล้วบริษัทของเราเราก็ออกไปคุยกับทีมงานว่าบริษัทของเราโหยมันไม่ได้มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีแต่ยานะ มันก็มีปุ๋ยแล้วก็สินค้าสี่หมื่นกว่ารายการอ่ะคิดดูดิก็ออกไปคุยกับทีมงาน จนทำงานต่อเนื่อง จนเกิดมีรายได้ขึ้นมาโหยเกิดรายได้ขึ้นมาเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นกว่า จนกระทั่งสองหมื่นจนเข้ามาเรียนรู้ พอเข้ามาเรียนรู้คอร์สที่หนึ่งคอร์สที่สองคอร์สที่สามคอร์สที่สี่โอ้ยยิ่งเรียนรู้ ทีนี้ก็ติดติดทริปเที่ยวติดโปรเที่ยวตลอดเลยรู้สึกว่าอยู่กับบริษัท Joy and Coin รู้สึกว่าโหยแล้วมีความสุขมากๆเลย แล้วคิดดูว่าแล้วในครอบครัวเนี่ยไม่ใช่ว่าได้แต่แม่คนเดียวนะคะ ก่อนอื่นก่อนไกลนะ ก่อนที่เราจะมาเป็นหุ้นส่วน เราก็เอาลูกเอาเต้าเอาลูกหลานมาเป็นมีรับรายได้นะ ได้สามหมื่นจริง แต่ถามว่าลูกสาวลูกชายหลานเหลินรายได้ แม่ทำคนเดียวมีรายได้เดือนหนึ่งห้าหกหมื่นเนี่ย โอ้ยมันสุดยอดจริงๆ ขอให้พี่น้องที่ได้ฟังอยู่หรือว่าคนใหม่เข้ามาฟังนะ ขอให้เชื่อมั่นบริษัท Joy and Coin เถอะค่ะ มันสุดยอดจริงๆ ทำจริงได้จริง ลงมือทำต่อเนื่องได้จริงๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ upline ติดตัว แล้วก็ขอขอบคุณ President President ทั้งสี่ท่าน แล้วก็ขอขอบคุณบริษัท Joy and Coin แล้วก็ดรสมชายหัตถดีหาที่เราได้ออกไปทำงานแบบว่าโอ้ยเครื่องมือสุดยอดมากเลยค่ะ ขอให้ทีมงานหรือว่าคนที่ว่าได้ฟังนะขอให้เชื่อมั่นบริษัท Joy and Coin ค่ะทำจริงได้จริงร่างกายร่างกายดีปุ๋ยใช้สุดยอดมาก ไปแนะนำปุ๋ยไปทางภาคใต้ภาคใต้ไปโคราชไปทั่วหมดเลยชูก็ไปแนะนำทำงานต่อเนื่องก็ผลสุดท้ายก็รายได้ก็ภูมิใจกับบริษัท Joy and Coin มากเลยค่ะ ก็ต่อไปนี้ก็จะตั้งหน้าตั้งตาเรียนรู้ชวนทีมงาน พาทีมงานเข้าทำงานต่อเนื่องค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอ่ะขอบคุณนะคะ คุณนิยมนิ่มน้อยนะคะ ทุกท่านกดเจ็ดรัวๆต้อนรับเออขอโทษค่ะ ขอบคุณคุณนิยมนิ่มน้อยด้วยค่ะ อ่าสักครู่นะคะ พอดีเมาส์มีปัญหา อ่าโอเคได้แล้วได้แล้วโอเค โอ้โห จากเป็นเจ้าของเขียงหมูนะคะ ป่วยหลายโรค เป็นไงคะ เจอพระเอกของเราเข้าไปจัดการนะคะ โหย่งเหิง สวยจบทุกโรคนะคะ ตอนนี้ก็คือ อ่าโรคที่ ป่วยอยู่นะคะ ก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ จากที่ฟังนะคะ อันนี้แค่ดื่มนะ ตอนแรกช่วงแรกอะดื่ม ดื่มยังไม่ได้ไปเรียนรู้ไม่ได้ออกทำงานเลย มีเงินเข้านะคะ บัญชี โอ้โห สุดยอดไหมคะ อันนี้คือแผนรายได้ของธุรกิจจอยคอยที่ตอบโจทย์